สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเอฟจะมารีวิวตัวนี้ นะ เป็นหลุยส์วิตตองนะคะ Classic Speedy นะ Damier Ebene ในไซส์ 25 เซน นะคะ แต่คงไม่ได้พูดถึงข้อดีข้อเสียเยอะมากมายนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้น่าจะรีวิวเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะ ก็จะพูดในแง่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีแล้วคิดจะซื้อ ยังควรซื้ออยู่ไหม หรือควรซื้อในรุ่นมีสายหรือไม่มีสายมากกว่ากันนะคะ ก็พูดเป็นแง่นั้นดีกว่า เพราะว่ารีวิวทุกคนน่าจะเคยชินกับรุ่นนี้อยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนด้านหน้านะคะ น้องเชอรี่นี่ไปสั่งถักมานะ ความที่แบบชอบคอลเลกชันเชอรี่เป็นพิเศษ <laughs> นะคะ ก็ด้านข้างนะ ถ้าไม่ใช่รุ่นมีสายเนี่ยจะไม่มีหนังตรงนี้นะคะ ด้านหลัง นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะมี ตัวสแตมป์นะคะ หลุยส์วิตตองปารีสนะ ของ F เป็น Made in France นะคะ ก็ อ๋อจะบอกข้อสังเกตก่อน คือถ้าเกิดคนที่ดูเป็นมือสองนะคะ ในท้องตลาดตอนนี้ มันจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ ที่เป็นวิวัฒนาการของ Speedy นะ แบบแรกคือ เป็นสังเกตจากตรงนี้ เขาเรียกตรงใบไม้ตรงนี้ค่ะ ถ้าแบบเก่าสุดอะใบไม้ตรงนี้จะยังไม่มีความนูนแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเอฟหารูปและ insert ขึ้นให้ นะคะ อันนั้นอาจจะเป็นแบบแรกเลยที่แบบก่อน เอฟไม่แน่ใจว่าปีเท่าไหร่อะแต่ของเอฟอะอันนี้ปี 2015 นะ ก็คือปีก่อนหน้านั้นเก่าๆหน่อยเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้ยังเป็นเรียบๆอยู่ แล้วก็ด้านหลังของใบไม้ตรงซิปตรงเนี้ย จะยังเป็นด้านหลังของหนังอยู่นะ จะเป็นขนๆนะคะ แต่ว่าช่วงของเอฟเนี่ยเป็นช่วงแบบที่2แบบกลางนะ ก็คือหู ไม่ใช่หูสิ เมื่อกี้พูดว่าใบไม้ <laughs> ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันมีความนูนเกิดขึ้นนะคะ เขาเปลี่ยนวิธีการเย็บนะ เป็นแบบนูน แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นหนังที่ทำสีทั้งด้านหน้าและด้านหลังแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้มีเป็นเหมือนด้านหลังของหนัง เหมือนเป็นหนังกลับแล้วไม่ใช่นะคะ แล้วก็ step ที่3ก็คืออันที่ใหม่ที่สุดนะคะ ใหม่ที่สุดก็คือเลยอะไรล่ะ ก็คือแน่นอนตรงนี้นูน ตรงนี้เป็นหนังทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้ และจุดที่3จุดสังเกตก็คืออีช่องซิปช่องตรงเนี้ย เขาจะมีซิปนะคะ อันนั้นคือเวอร์ชั่นที่ใหม่ที่สุด เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะคะ ก็จะมีซิปตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ของ F ยังไม่มีนะ ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวนะ ด้านในก็ปกติ อันนี้คือ อ๋อบอก trick นิดนึง คือ Speedy อ่ะ บางคนจะรู้สึกว่า ตูดมันห้อยใช่ไหมคะ แล้วก็สำหรับ F อ่ะ F ไม่ค่อยชอบใส่ organizer กับ Speedy นะ เพราะ F รู้สึกว่ามันจะเต่งเกิน มันเป็นทรงเกินอ่ะ F ก็เลยใช้วิธีว่าเอาถุงผ้าหลุยนี่แหละ อย่างเงี้ย พับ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 หลายๆทบ แล้วก็รองไว้ที่ด้านใต้นะคะ แบบนี้ มันจะช่วยให้เวลามันหย่อนอ่ะ มันไม่หย่อนแบบน่าเกลียด กำลังดี กำลังดูเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นทริคหนึ่งของ F ที่ใช้กับตัว Speedy นะคะ ทีนี้ มาเริ่มกันก่อนว่า คือถามว่าถ้าตอนนี้ถ้ายังเป็นคนที่ยังไม่มีกระเป๋าหลุยสักใบหนึ่งเลยนะคะ แล้วอยากเริ่มกับรุ่น Speedy เนี่ย จะยังน่าซื้อรุ่นที่เป็นคลาสสิกแบบนี้อยู่ไหม นะคะ ก็ถ้าพูดถึงราคานะ ความต่างของราคาก่อนแล้วกัน เพิ่งไปหามาก็คือรุ่นเนี้ยถ้าเป็นคลาสสิก Speedy ในไซส์ 20 25 เนี่ยค่ะ ตอนนี้ในช็อปไทยมันอยู่ประมาณ 36,500 บาท นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบมีสาย Speedy 25 Damier Ebene เหมือนกันเลยนะ มีสายอยู่ที่ 52,000 บาท นะคะ ก็ ลองชั่งน้ำหนักดูนะ ต่างเยอะอยู่นะทุกคน เพิ่มมาแค่ด้านข้างตรงนี้ใช่ปะ มันก็จะมีหนังดามขึ้นมาเพื่อให้มันอยู่ทรง แล้วก็รับน้ำหนักของกระเป๋า แล้วก็มีสายเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ต่างกันอยู่ที่เท่าไหร่อะ 3 โง่เลขด้วยไง 365 กับ 52,000 ก็ต่างเยอะอยู่นะ เกือบประมาณแบบหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือถ้าให้เอฟแนะนำนะ ถ้าเป็นคนชอบคล้องแขน ถือแบบคล้องแขนอย่างเงี้ย คล้องแขน <laughs> คล้องแขน ถ้าเป็นคนชอบถือแบบคล้องแขนหรือหิ้วอย่างนี้อยู่แล้ว บางคนอาจจะไม่ได้ชอบแบบการมานั่งสะพายกับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอฟก็แนะนำซื้อรุ่นนี้ไปเถอะ ประหยัดเงิน ไม่ต้องไปซื้อรุ่นมีสายหรอก ถ้าคุณไม่ได้จะใช้สายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งจุดหนึ่งที่เอฟแนะนำคือถ้าถือมา ถ้าซื้อมาเพื่อจะ มาถือคล้องแขนเนี้ยค่ะทุกคน เอฟรู้สึกว่า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ เอฟรู้สึกว่า เอฟอยากได้ในไซส์ที่ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง นะ คือเดี๋ยวจะถือให้ดู คือเอฟอะสูงประมาณ 165 ใช่ไหมทุกคน ทีเนี้ยเวลาถืออะยืน อะย่อนิดนึง เนี่ย บางคนอาจจะมองว่ามันพอดีหรือเปล่า ไม่รู้สิ อ่ะ ย่อลงไปนิดนึง เอฟอะรู้สึกว่าเวลาถืออย่างเงี้ย ไซส์ 30 มัน น่าจะสวยกว่า ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดคนที่สูงประมาณ F แล้ว ลังเลอยู่ว่าไซส์ไหนดีอะไรเงี้ย ถ้าเน้นการถือแบบคล้องแขน F อยากเชียร์ 30 มากกว่า นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเน้นการเขาเรียกว่า มีซื้อเป็นรุ่นที่สะพายข้างได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็เน้นเป็นใบเล็ก เพราะว่าเวลาเราสะพายข้างหรือ cross body อ่ะ ถ้าใบไซส์ 30 เซนน่ะ มันจะดูแบบใหญ่เกิน แล้วมันจะดูแบบเต็มไปหมดอะทุกคน นะ ก็เป็น trick ในการแนะนำนิดนึงแล้วกันว่าในเรื่องของไซส์นะคะ แต่เพื่อความชัวร์ที่สุดไปลองถือในช็อปจ้ะ <laughs> ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เป็นมือใหม่แล้วคิดว่า เอ้ย อยากได้หลุยสักใบหนึ่ง ควรซื้อ Speedy ไหม หรือ Neverfull ดีไหมนะคะ สำหรับ F อะ F มองว่าถ้าลงทุนใบเดียวแล้วซื้อเป็น Speedy แบบเนี้ยแล้วมีสายอะ ก็จะครอบคลุมทุก movement ของชีวิตมากเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า รุ่นมีสายอะค่ะทุกคน คือมันสามารถเอาสายออกได้ถูกไหม ถ้าเกิดเราไม่ชอบ หรือเราอยู่ในช่วงที่ เอ้ย วันนี้อยากจะถือแบบคุณหนูคุณหนูน่ารัก เราเอาสายออกได้ แล้วถ้าวันไหนสมมติว่าแบบต้องไปเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัด ต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากสะพาย cross body ก็สามารถใช้สายได้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดแนะนำอ่ะ เอฟแนะนำตัวนี้มากกว่า Neverfull นะ เพราะเอฟรู้สึกว่ามันมีความหลากหลายไปได้ทุกที่มากกว่านะคะ เพราะว่าด้วยความที่น้องอ่ะ คือใส่ของได้เยอะพอกันแหละ เห็นใบแค่นี้ใส่ได้เยอะมากนะ แก้วนมแก้วน้ำแก้วกาแฟอย่างเงี้ยใส่ได้หมดเลยนะ ก็ด้วยความที่น้องอ่ะมีความ ดูเป็นคุณหนูอยู่ในตัว แล้วถ้าซื้อแบบมีสายอะค่ะทุกคน ก็จะมีความคล่องตัวด้วยอยู่ในตัวเอง ในขณะที่ถ้าเกิดเป็น Neverfull อะทุกคน มันก็จะสะพายได้อย่างนี้อย่างเดียวถูกไหม สมมติเราจะไปงานอย่างเงี้ย งานกลางคืนหรืองานแต่งอะไรอย่างเงี้ย กลางวันเราใช้ใบนี้ถอดสายออก เสร็จแล้วก็ถือคล้องแขนงี้ มันยังพอไปได้ถูกไหม แต่ถ้าเป็น Neverfull มันสะพายไปเราก็จะแบบ ไปทำงานมาใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ถ้าเกิดสมมติระหว่างอันเนี้ยกับ Neverfull อะ เอฟแนะนำอันนี้มากกว่านะคะ แต่ก็อยากแนะนำให้เป็นรุ่นมีสาย นะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันมีความหลากหลายในการใช้งานมากกว่า นะคะ นอกนั้นก็ถามว่ามีอะไรไหม ก็ในเรื่องของตัวหนัง Damier Ebene น่ะ ก็เคยพูดในคลิปของ Alma BB ไปแล้วนะว่าน้องกันน้ำได้ แต่ว่าน้องต้องระวังเรื่องการถลอกตามมุม เพราะว่ามันถลอกได้ทุกคน อันเนี้ยของ F อะไม่ค่อยได้ใช้งาน เดี๋ยวหาก่อนนะ ใบเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ นะยังไม่มีรอยถลอก แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ก็คือระวังเรื่องเล็บเรื่องอะไรอย่างนี้หน่อยนึงนะ ใบนี้ก็ยังมีความ สวย ดูโอเคอยู่นะคะ ก็ต้องระวังเรื่องเล็บเรื่องอะไรนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าหน้าฝนโดนน้ำเนี่ยก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะอ๋ออีกจุดหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คืออะไรรู้ไหม ไอตัวเนี้ยเวลาเก็บอะทุกคน ถ้าเกิดเราเก็บอย่างนี้ใช่ปะแล้ว นานๆวันเข้า มันมีรอยกดทับเกิดขึ้นได้นะคะ จากการเก็บอะเดี๋ยวนะ ของเอฟมี น่าจะมีฝั่งนี้ เนี่ยนะจะเห็นปะนี่ มันเกิดรอยกดทับจากการเก็บได้ด้วย ฉะนั้นก็เวลาเก็บก็พยายามตั้งหูขึ้นอย่างนี้นิดนึงนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ลายนี้มันดูแลรักษาง่ายอยู่แล้ว นะคะ ประมาณนี้ นะ ก็วันนี้เท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นฮอตฮิตอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ได้มีอะไร ให้พูดเยอะมากนะคะ แต่ถามว่ายังแนะนำอยู่ไหม เอฟยังแนะนำอยู่นะ เพราะว่า น้องก็คุ้มค่าเงินนะคะ แต่ว่าก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นรุ่นมีสายหรือรุ่นไม่มีสาย หรือเป็นมือหนึ่งหรือมือสองอะไรเงี้ย มีในท้องตลาดค่อนข้างเยอะนะคะ ก็วันนี้เท่านี้ก่อน อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง F ด้วยนะ ยังไงวันนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ